สวัสดีค่ะทุกๆคน สำหรับวันนี้นะคะก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะเจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตามขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่31นะคะเดือนมกราคม 2566 นะคะ หุ้นแรกนะคะ หุ้นรัสเซีย วันนี้แอดให้รูด6นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว69นะคะ หุ้นรัสเซียรูด6เจาะ69นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ ประจำวันที่31เดือนมกราคม 2566 นะคะ หุ้นเยอรมัน คืนนี้แอดให้ลูก9นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว97นะคะ หุ้นเยอรมันรูด9เจาะ97นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ ประจำวันที่31เดือนมกราคม 2566 นะคะ หุ้นอังกฤษ คืนนี้แอดให้รูด6นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว61นะคะ หุ้นอังกฤษรูด6เจาะ61นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ